ມາຮ່ວມເປີດເລື່ອງລາວສຸດອັນຊີນ ງົດງາມ ສັກສິດ ພິສວົງ ລີ້ລັບ ນະເທືອກເຂົາພູພະນັງ ມື້ນີ້ຈະນຳພາທຸກທ່ານ ໄປກາບນະມັດສະການຮອຍພຸດທະບາດອັນສັກສິດ ແລະຄ້ອງໃຫຍ່ຍັກທີ່ສຸດໃນ ສປປ ລາວ ກັບລາຍການ ດອກຫຍ້າພາມູ ນຳທຸກທ່ານສູ່ ດິນແດນພູພະນັງ ດອກຫຍ້າພາມູ ອີ ພີ ที่ สาม นี้ จะนำพาท่านผู้ชมไปกราบนมัสการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่ที่วัดพระพุทธบาทโพนค้อง ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านนาคา เมืองนาไซทอง นครหลวงเวียงจันทน์ ไปตามเส้นทางเลขที่ สิบสาม เหนือ ในเขตบริเวณวัดพระพุทธบาทโพนค้องจะมีไฮไลท์ที่เด็ดอย่างแน่ ก่อนอื่น ฝากทุกคนกด Subscribe ช่อง DORK YA STUDIO เพื่อสร้างกำลังใจและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อบ่พลาดการติดตาม แล้วไปรับชมพร้อมกันเลย ตามตำนานกันเล่าขาน ย้อนกลับไป สองพันห้าร้อย ปี ในช่วงที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังมีพระชนชีพ ได้เดินทางเผยแผ่พระพุทธศาสนาอยู่ที่ดินแดนสุวรรณภูมิ และได้แวะพักเซาอยู่ณภูกำพร้าแห่งนี้ ซึ่งในขณะนั้น ได้มีพญานาคตนหนึ่งที่เดินทางมาจากน้ำสวง ได้เห็นรูปโฉมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วเกิดมีความใส่ศรัทธา ได้จำแลงแปลงกายเป็นช้างเผือก เข้ามาหาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อฟังธรรมแล้ว ก็ขอให้พระพุทธองค์ประทับห้อยพุทธบาทไว้ เพื่อให้ตนและทวยเทพเทวดาในเขตบริเวณนี้กราบสักการะบูชา ซึ่งเขตบริเวณที่ประทับห้อยพุทธบาทไว้ มีลักษณะคล้ายคือค้อง ติ่งตั้งชื่อว่าโพนค้อง จนถึงปัจจุบัน ถ้าหากท่านใดได้มากราบนมัสการขอพร ก็จะได้ตามความมุ่งมั่นปรารถนา และสถานที่ต่อไปจะนำพาทุกท่านเข้าไปด้านใน ซึ่งเป็นบ่อนที่ประดิษฐาน องค์พระพุทธรูปปางไสยาสน์ ซึ่งในมื้อนี้ทางแอดมินมาแม่นถึกช่วงบุญปีใหม่ลาว ก็เลยถือโอกาสมาฮดส่งขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก่อนที่จะนำพาทุกท่านเข้าไปกราบนมัสการ พระพุทธรูปปางไสยาสน์อยู่ด้านใน แน่นอนหลังจากที่นำพาทุกท่านกราบนมัสการขอพรและฮดส่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สถานที่ไฮไลท์ที่สองที่เราจะต้องไปกราบไหว้ขอพรนั้นก็คือ องค์พระพุทธรูปปางไสยาสน์ที่ประดิษฐานอยู่ด้านใน ສະຖານທີ່ໄຮໄລຕໍ່ໄປ ຈະນຳພາທຸກທ່ານໄປນິເທດພັນຄ້ອງ ຊຶ່ງຈະມີຄ້ອງທີ່ມີຄວາມສວຍສົດງົດງາມ ແຂວນໄວ້ທັງເບື້ອງຊ້າຍແລະເບື້ອງຂວາ ແລະພິເສດເລີຍຄື ນີ້ແມ່ນຄ້ອງຍັກ ຫຼືຄ້ອງໃຫຍ່ທີ່ສຸດໃນ ສປປ ລາວ. ເມື່ອລັນຄ້ອງໃຫຍ່ມະຫຶມາ ຫຼືຄ້ອງຍັກແລ້ວ ກໍຢ່າລືມສະຖານທີ່ໄຮໄລຕໍ່ມາທີ່ບໍ່ຄວນພາດ ກໍຕ້ອງມາຂໍພອນ ອົງສົມເດັດພະພຸດທະຮູບປາງປະຖົມເທດສະໜາ ຊຶ່ງມີການແກະສະຫຼັກປານີດອ່ອນຊ້ອຍ ໜ້າເຫຼື້ອມໃສ. ສະຖານທີ່ໄຮໄລຕໍ່ມາ ຫຼັງຈາກທີ່ຂໍພອນລັນຄ້ອງ ແລະກາບນະມັດສະການ ພະພຸດທະຮູບປາງປະຖົມເທດສະໜາແລ້ວ ສະຖານທີ່ຕໍ່ມາທີ່ບໍ່ຄວນພາດນັ້ນກໍຄື ຫໍພະໄຕປິດົກກາງໜອງ.
ຖືວ່າສະຫງົບຮົ່ມເຢັນ ຕາມຄວາມເຊື່ອວ່າມີອົງພະຍານາກປົກປັກຮັກສາ ເນາະ ອັນນີ້ຫໍໄຕປິດົກກໍຊິມີພະປະທານ ຂອງນີ້ທີ່ມີພະຍານາກຮັກສາເນາະ ก็สิมีพระองค์ใหญ่ที่กำลังสร้างอยู่ด้านนั้นท่านผู้ชมเห็นบ่เนาะพูดเห็นบ่ไกลๆได้ซูมใกล้เบิ่งเนาะเด้
ນອກຈາກບັນຍາກາດຈະມີຄວາມງຽບສະຫງົບ ເຕັມໄປດ້ວຍປ່າໄມ້ ແລະທັດສະນີຍະພາບທີ່ມີຄວາມສວຍສົດງົດງາມ ແລະຈຸດພິເສດອັນໜຶ່ງ ນະໜອງນ້ຳແຫ່ງນີ້ ຕາມຕຳນານການເລົ່າຂານຂອງຊາວບ້ານເວົ້າວ່າ ມີອົງພະຍານາກ ແລະເຫຼົ່າລັບແລບັງບົດ ອາໄສຢູ່.
ກ່ອນທີ່เราจะจากวัดพุทธบาทโพนค้องไปเราก็สิแวะเบิ่งพาขวัญใหญ่นะท่านผู้ชมเนาะ อยู่ด้านใน งามแรง หาชมยากนะท่านผู้ชมเนาะ โอ้ยได้งามแรงเนาะสาธุ
ແລະນີ້ຄື ດອກຫຍ້າພາໝູ ອີ ພີ ที่ สาม ที่นำพาท่านผู้ชมและทุกท่าน มากราบนมัสการและขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่ในเขตบริเวณของวัดพระพุทธบาทโพนค้อง ท่านผู้ชมมีคำคิดเห็นแนวใด หรือถ้าในกรณีที่มีคำตำหนิติชมก็สามารถคอมเมนต์พร้อมให้คำตำหนิติชมเข้ามาได้ ພົບກັນໃໝ່ໃນ อี พี หน้า ดอกหญ้าพามู จะพาทุกท่านไปไส อย่าลืมติดตามกดกระดิ่งไว้ แล้วพบกัน.